สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับผม จะมาสอนวิธีการสมัคร เล่นเกม บนเว็บ Sorare นะครับ ซึ่งวิธีการสมัครเนี่ยนะฮะ สำหรับเกมนี้นะครับ ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับสำหรับโหลดแล้วก็เล่นบนมือถือนะครับ ก็ต้องเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมโดยการเล่นบน Chrome Google Chrome นะครับหรือจะเป็น Safari ก็ได้นะครับผมหรือ เว็บเบราว์เซอร์อื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเกมเองเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือ เว็บไซต์นะครับให้เหมาะสมกับบนมือถือมากขึ้นนะครับผมสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมได้ ฝากลิงก์นะครับไว้ด้านล่างนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม แนะนำว่าให้ทุกท่านที่จะสมัครเข้าเล่นเกมนะครับ สมัครโดยกดจากลิงก์ที่เป็น referral นะครับเนื่องจากว่าเมื่อท่านทำภารกิจครบถ้วนนะครับผมทางเกมนะครับจะแจกโบนัสซึ่งเป็น การ์ด Limited นะครับฟรีหนึ่งใบนะครับผมนั่นแปลว่าทันทีที่ท่านทำภารกิจครบนะครับท่านจะได้รับ การ์ดสีเหลืองฟรีหนึ่งใบทันทีครับผมหมายความว่าการ์ดซึ่งการ์ดสีเหลืองเนี่ยนะครับสามารถนำไปขาย นะครับผมก็ได้เงินนะครับก่อนขั้นตอนหลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับผมก็เข้ามาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็ให้กดตรง sign up ตรงนี้นะครับ sign up ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เรากรอกข้อมูลนะครับผมซึ่งเราสามารถ สมัครผ่าน เว็บอีเมล Google Gmail ของ Google นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้นะครับผมก็สำหรับเดี๋ยวสำหรับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสมัครผ่าน Gmail นะครับผมหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับอ่านะครับ แล้วก็สมัครเลือกใช้อีเมลได้เลยนะครับ เมื่อสมัครเข้ามาแล้วเรียบร้อยนี่นะครับทางเกมนะครับก็จะให้เราใส่ password นะครับผมของกระเป๋าเงินนะครับผมก็ให้เราใส่นะครับแล้วก็ให้จำไว้ด้วยนะครับว่าอ่าเป็น password อะไรนะครับเพราะว่าขั้นตอนในการใส่ password เนี่ยนะครับสำคัญมากๆนะครับจำไว้ด้วยนะครับหรือจดไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าหายหรือลืมนะครับจะใช้เวลาในการแก้ password เนี่ยนะครับกู้ password เนี่ยประมาณหนึ่งวันนะครับผมหลังจากใส่เรียบร้อยครับก็กด submit ได้เลยครับอ่ามาดูที่หน้าแรกนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผม create your club นะครับให้เราสร้างสโมสรของเราขึ้นมาให้ใส่รูปก็ได้นะครับผมเราก็หารูปอะไรก็ได้ครับใส่ไปก่อนนะครับผมเอารูปธงชาติไทยไปเลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ใส่ชื่อ nickname ของเรานะครับผม ผมก็ใส่ไปนะครับอะไรก็ได้นะครับตั้งไปเลยครับ ผมก็ตั้งไปนะครับผม ด้านล่างก็เป็น club name นะครับ ตั้งไปนะครับอ่ะจอห์นซิตี้อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เลือก อ่าโลโก้นะครับผมอะไรก็ได้นะครับ เลือกไปเลยเอาสีสันที่เราชอบเพราะเกมมีให้มาเท่านี้นะครับ หลังจากนั้นครับ กด confirm อ้าวแล้วครับ ขั้นตอนนี้นะครับสำคัญนะครับ ผมเน้นย้ำเลยนะครับสำคัญมากๆนะครับ สำหรับสายที่ต้องการเล่นฟรีนะครับผม เพราะว่าท่านจะมีโอกาสชนะในเกมได้เนี่ยนะครับ ท่านต้องมี นักเตะที่ค่อนข้าง เป็นระดับซูเปอร์สตาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เพราะถ้าท่านกดแล้วเนี่ยได้นักเตะไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็มันก็มีวิธีนะครับผมแต่ก็อาจจะเสียเวลานะครับ แนะนำว่าให้กด สโมสร ที่ใหญ่ๆนะครับไว้ก่อน ซึ่งสโมสรที่เราเห็นทั้งหมดโลตาสโมสรที่เราเห็นทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นสโมสรที่ได้เป็นพันธมิตรกับเกมแล้วนะครับผม ถ้าท่านชอบ สโมสรไหนจะกดตามที่เขาให้กดก็ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคือภารกิจแรกที่เราจะ ต้องทำนะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลแล้วก็สมัครเกมเข้ามาเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้เรากดสโมสรใหญ่ๆเอาไว้ก่อนนะครับ ที่มีผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ของโลกอยู่นะครับผมก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่า สโมสรไหนที่กำลังทำผลงานได้ดีอยู่ในปัจจุบัน หรือมีผลงานยิงกระจุยกระจายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างผมนะครับ ผมจะขอเลือกเป็น บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเพราะว่ากำลังทำผลงานได้ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับทางเกมเนี่ยให้เลือกนะครับ ท่านจะเลือกกี่สโมสรก็ได้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบในตอนแรกนะครับว่า ถ้าเราเลือกสโมสรที่ดังๆ แล้วก็ทำผลงานดีเนี่ย เมื่อสตาร์ทเล่นเกมเนี่ยนะครับ ทางเกมนะครับจะสุ่ม ผู้เล่นมาจากสโมสรที่เราเลือกนะครับผมผมเลือกบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบาเยิร์นกำลังทำผลงานได้ดีนะครับ หลังจากนั้นครับ เราจะเลือกกี่สโมสรก็ได้นะครับ อย่างที่บอกแต่ผมขอเลือกสโมสรเดียวนะครับ แล้วก็กดดันออกไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นี่นะครับ ตรงนี้นะครับมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ยทางเกมเนี่ยนะครับ ก็จะ แจก นะครับ เป็นการแจกการ์ด common ซึ่งเป็นการ์ดสีขาวเนี่ยนะครับ ให้กับเราฟรีเพื่อเอาไว้สำหรับส่งทีมเข้าแข่งนะครับผมสำหรับคนที่เล่นฟรีนะครับ เปิดเลยครับ Open Pack ขึ้นมาครับอ่าเราได้มาสี่การ์ดแรกมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้นักเตะใครบ้างอ่านี่นะครับ เราก็จะเห็นว่าเกมก็จะให้นักเตะมาทั้งหมดสี่คนก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับผมคือ ในส่วนที่ผมบอกว่าให้เราเลือกสโมสรที่ทำผลงานได้ดีเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่เสมอไปนะครับว่าทางเกมจะให้นักเตะ ในสโมสรนั้นมาทั้งหมดครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ ก็แจกมาทั้งหมดสี่ใบเนี่ยก็เป็น ใครก็ไม่รู้นะครับ รู้จักแต่มาเน่นะครับ สโมสรเดียวจากลิเวอร์พูลอ่ะกด next ต่อครับ ภารกิจ แรกอ่านี่ครับภารกิจแรกเลยเขาก็ให้เรานะครับ ไปจอยกับลีกต่างๆ แต่ตรงนี้เรายังไม่จอยนะครับ เราก็กด next ไปก่อนนะครับ ก็กด next ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็น อ่านี่ครับอย่างตรงนี้เขาก็จะแจ้งถึงเรื่องของรางวัลต่างๆนะครับ เราก็ถ้าจะอ่านก็ลองอ่านดูนะครับ แต่ถ้า ยังไม่อ่านก็ข้ามไปก่อนก็ได้ อ่านี่นะครับ ภารกิจที่สี่ก็ให้เราเนี่ยครับจอยกับ ลีกนะครับ join your first league นะครับ เราก็กดเข้าไปเลย อ่า แล้วเขาก็จะแจกการ์ดมาอีกนะครับผม คราวนี้เราจะได้การ์ดทั้งหมดห้าใบครับ นี่เห็นนะครับ ก็เปิดดู อ่า ได้ใครมาบ้าง จะเห็นว่าเมื่อกี้ผมกดบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แต่ว่า ไม่มีไม่ได้ผู้เล่นบาเยิร์นเลยสักคนนะครับ <laughs> อ่า ไม่เป็นไรครับ กด next ไปก่อนครับ โอเค เอาละครับ คราวนี้ครับ การจัดทีมลงสนามนะครับผม เนื่องจากว่าในวันที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้นะครับ เป็นเป็นช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ จะเห็นได้ว่าตัวผู้เล่นเนี่ยจะยังไม่มี แมตช์แข่งขันนะครับ ผมก็จะขึ้น เอ็น จี แบบนี้นะครับ ถ้าใครติดทีมชาติเนี่ยก็จะมี ธงชาติขึ้นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับ ในตำแหน่งแรกก็คือผู้รักษาประตูครับ เราได้มากี่คนก็กดเลือกเข้าไป ตำแหน่งที่สองเป็นกองหลังนะครับ ก็กดเข้าไปอ่าผมเลือกคนนี้แล้วกันครับ ติดทีมชาติ ตำแหน่งที่สามเป็นมิดฟิลด์ครับอ่าก็กดเข้าไป ตำแหน่งที่สี่เป็นกองหน้าครับ ก็กดเข้าไปนะครับ สำหรับตำแหน่งที่ห้านะครับ เป็นตำแหน่ง ฟรีนะครับ เป็นตำแหน่งเป็น extra นะครับ เหมือนเป็นตัวแถมนะครับ ก็จะเลือกตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ยกเว้นผู้รักษาประตูนะครับ แนะนำว่าก็ให้เลือกกองหน้าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ากองหน้าเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแค่ภารกิจที่ทางเกมเขาให้เราทำนะครับ เราจะอาจจะยังไม่ต้องทำก็ได้ ทำเสร็จใส่ใส่เต็มๆไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ก็ได้นะครับ ก็กด confirm ครับ ก็จะได้การ์ดมาอีกนะครับผม นะครับ ก็ได้ใครมาไม่รู้นะครับ ไม่รู้จักนะครับ กด next ไปนะครับอ่ะ next ไปเรื่อยๆครับ next ไปเลยครับ อ่า แล้วก็ ท้ายครับให้เรากดครับนี่ครับ กด follow ครับ กดนักเตะ follow นักเตะไปเลยครับ ชอบคนไหนก็กดไปเลยครับ แล้วก็กด done นะครับก็จะได้การ์ดมาอีกครับ เกมจะแจกการ์ดให้เราทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด ใบนะครับ ในในในครั้งแรก ตรงนี้เนี่ยเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับผม อ่าที่ ให้เราเนี่ยนะครับ จะได้รู้จักกับเกมก็คือภารกิจสำหรับการ Bid การ์ดการซื้อขายการ์ดนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยไปผูกกระเป๋านั่นแหละครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะเล่นฟรีนะครับ เรายังไม่ต้องไปสนใจมันก่อนนะครับก็กด skip ข้ามไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับก็จะขึ้นว่า congratulations and completing your onboarding นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สมัคร เกมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ลองเข้าไปดูครับ ที่สโมสรของเราว่าเรามีผู้เล่นใครอยู่บ้างนะครับ กดที่ My Club นะครับ แล้วก็ไปที่ My Card นะครับผม เฮ้มาแล้วครับโฉมหน้าของ ผู้เล่นทั้งหมดของเรานะครับ การ์ดของเราทั้งหมด ก็จะมีทั้งหมด สิบ ใบนะครับผม สิบ ใบนี่นะครับ แปด เก้า สิบ นะครับอ่า ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นใครกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะไปสอนวิธีการดูสถิตินักเตะต่างๆนะครับว่า นักเตะคนไหนที่อาจบางคนเนี่ยถ้าเรารู้จักนะครับ อย่างมาเน่เนี่ยนะครับ เรารู้จักก็อย่างเงี้ยครับโอเค เป็นตัวจริงเล่นให้ลิเวอร์พูลสม่ำเสมอทำผลงานได้ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเราไปแอบส่องดูได้ครับว่าเขามีผลงาน ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ เอาละฮะหลังจากที่เราได้ผู้เล่นมาตามนี้ครบเรียบร้อยนะครับ เราก็จะพาไปดูในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เมื่อเรานำ เมาส์นะครับไปชี้ที่ปุ่มคำว่า play ด้านบนนะครับ เราจะเห็นแท็บทั้งหมด สาม แท็บแบบนี้นะครับ เป็นช่อง สาม ช่องที่มีวันที่แบบนี้นะครับ ซึ่ง ในแต่ละช่องเนี่ยมีความหมายก็คือ อ่าทางด้านขวามือสุด นะครับ ที่เขียนที่ขึ้นว่า complete เนี่ยนะครับ ด้านบนจะเขียนว่า game week นะครับ game week สองร้อยห้า นะครับ ก็คือเป็นแมตช์การแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ หนึ่ง ซึ่งแข่งเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีผู้ชนะแจกรางวัลกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงกลางครับเป็น Game Week สองร้อยหก ซึ่งก็จะอยู่ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า นะครับกำลังอยู่ระหว่างการ แข่งขันนะครับ และที่กำลังขึ้นที่ขึ้นว่า Open เขียวๆเนี่ยนะครับ เป็น Game Week ที่ สองร้อยเจ็ด นะครับผม ก็เหลือเวลาส่งทีมได้อีก สอง วันนะครับ ซึ่งในใน week นี้นะครับ สองร้อยเจ็ด เนี่ยนะครับ เป็น เกมเป็นเป็นเกมแข่งขันทีมชาตินะครับ ผมก็นักสำหรับนักเตะที่ไม่ติดทีมชาติก็ อาจจะไม่มีการคิดคะแนน ในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์หรือลีกในการแข่งขันต่างๆ ที่ทางเกมกำหนดมาเนี่ยนะครับ จะอยู่ด้านเนี่ยครับ จะอยู่ด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ที่เขียนทั้งหมดเนี่ยนะครับ หรือที่เป็นโลโก้ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ลีกการแข่งขันต่างๆ ซึ่งสายฟรีนะครับสำหรับผู้ที่สมัครเข้ามาแล้วกะว่าจะเล่นฟรีเนี่ยนะครับไม่ลงทุนอะไรแล้วครับ เล่นได้แค่เนี่ยครับ Starter League Rookie อันนี้นะครับลีกเดียวนะครับผมนอกนั้นเนี่ย อื่นๆเนี่ย Global All Star Global Under ยี่สิบสาม Champion อเมริกาอะไรตรงนี้ครับต่างๆ ตรงนี้ครับ Global Unique อะไรพวกนี้นะครับ ก็ เราจะต้องไปซื้อการ์ด สีต่างๆ ตามเงื่อนไขของเขานะครับผมก็ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวครั้งต่อๆไปผมจะทำคลิปลองอธิบายให้ดูนะครับว่า มันเล่นได้อย่างไรนะครับเผื่อใครอยาก จะลองเล่นดูนะครับผมสำหรับสายฟรีดูวันนี้ครับ Starter League Rookie อย่างเดียวเท่านั้นนะครับนี่ครับจะเห็นว่าถ้าเราส่งทีมเข้าไปแข่งขันเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วก็เขียนว่าหนึ่งทีมแค่นี้เองครับการเล่นเกมเสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วเราก็รอให้การแข่งขันมันจบนะครับ เราก็มาดูคะแนนว่าเราได้เท่าไหร่อ่ะเราลองคลิกเข้าไปดูก็ได้ครับคลิกเข้าไปปุ๊บ อ่ะเราก็จะเห็นว่านี่ครับ Starter League Rookie ทีม Regis นะครับหมายความว่าเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไม่พอใจทีมนี้เราก็กดเข้าไป edit หรือลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวในกรณีนี้ผมลบทิ้งไปก่อนนะครับ ลบทิ้งไปก่อนนะครับทำให้ดูใหม่นะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยกดเข้าไปครับอ่าเราก็จะเห็นว่างๆอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เขาอาจจะ เป็นเนื่องจากว่าเราเนี่ยเพิ่งสมัครเข้ามานะครับเขาก็อาจจะให้เราเนี่ยกลับไปดูกลับไปใช้เมนูต่างๆให้เราคลิกหน้าเว็บหน้าอะไรให้ ให้รู้จักเว็บก่อนนะครับเนี่ยครับอ่าอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่เป็นไรครับเราก็ทำตามเขาไป เป็นภารกิจของเกมนะครับให้เรา เข้าไปเยี่ยมชมหน้าต่างๆของเว็บอ่ากลับมาใหม่ครับ กด enter เข้าไปนะครับยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ถ้ายังไม่ได้เนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราพยายาม กด ทำตามภารกิจของเขาไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนี่ยครับเขาอาจจะต้องการให้เราเนี่ย เข้าไปดู เมนูต่างๆของเว็บนะครับว่าเออมัน มีการทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะได้นักเตะสิบเอ็ดคนนะครับเมื่อกี้มันขึ้นมาแค่สิบเนี่ยครับเมื่อเราเข้าเยี่ยมชมเว็บหรืออะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับการส่งทีมการแข่งขันมันก็จะเริ่มมันก็จะทำได้ง่ายนะครับสำหรับการส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะครับส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับก็เข้ามาที่ Starter League Rookie นี่นะครับสำหรับผู้ที่จะเล่นฟรีนะครับ นี่นะครับแล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะมาเจอแล้วครับนี่มาเจอแล้วครับ ในตำแหน่งต่างๆที่เราจะส่งทีมเข้าไปแข่งนะครับ อ่ะ ด้านซ้ายมือมันก็จะโชว์นักเตะที่เรา มีอยู่นะครับสองคนตรงนี้คือผู้รักษาประตูนะครับนี่ครับเราเอาเมาส์ไปวางที่ตำแหน่งไหนเนี่ยมันก็จะขึ้นนักเตะในตำแหน่งนั้นมานะครับนี่นะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย นะครับในวันที่ผมกำลังทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นเกมแข่งขันทีมชาติถ้าไม่มีผู้เล่น ที่ติดทีมชาตินะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่า มันจะขึ้นนะครับว่า เอ็น จี ก็คือ no game นะครับนี่ครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม ด้านซ้ายมือ นะครับ ด้านบนนี่นะครับ stat view นะครับคือสถิตินะครับเรากดเครื่องหมายเปิดเอาไว้นะครับมันก็จะโชว์สถิติห้านัดหลังสุดของผู้เล่นคนนี้นะครับ จะโชว์สถิติแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ อ่าเรามาลองดูกันครับ อันนี้กรณีนี้เนี่ย Account นี้เนี่ยผมทำมาเพื่อทำคลิปสอนกับเพื่อนๆนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับว่าจะต้องเป็น ผู้เล่นคนใดสำคัญยังไงอะไรนะครับแต่ก็จะพยายามอธิบายนะครับ ในตำแหน่งแรกครับเป็นผู้รักษาประตูถ้าเราเมาส์ไปวางที่ผู้รักษาประตูมันก็จะขึ้นมาครับแต่ผู้รักษาประตูนะครับ เราก็สมมติเรากดคนนี้แล้วกันครับเข้าไปนะนี่ นะครับในตำแหน่ง กองหลังครับ อ่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยนะครับชื่อ เปียโลอะไรเนี่ยฮะก็ มีเกมการแข่งขันอยู่นะครับนี่เขาติดทีมชาตินะครับนี่เห็นไหมครับเขาติดทีมชาติ ก็จะขึ้นชื่อมาเลยนะครับขึ้นมาสามคนในตำแหน่งกองหลังนะครับ แต่เราก็เลือกคนที่ติดทีมชาติครับเพราะว่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับเกมเนี่ยครับจะนำคะแนนมาคิดให้นะครับผม อ่าในตำแหน่งมิดฟิลด์ ก็มีผู้เล่นที่ติดทีมชาติเหมือนกันนะครับนี่เราเลือกมาเลยครับ ใส่มาเลยครับ ในตำแหน่งกองหน้าครับโชว์มาหนึ่งคนนะครับก็เลือกได้เลยครับก็ติดทีมชาติเหมือนกันนี่จะเห็นว่าสามคนนี่มาจากสโมสรเดียวกันหมดเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ มาจากสโมสรเดียวกันหมดเลยก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะ อ่ะ ในตำแหน่ง Extra นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งเหมือนตัวแถมนะครับผมเราเลือกตำแหน่งไหนก็ได้นะครับแต่ให้เราเนี่ยเลือกผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีไว้ก่อนนะครับ เราอาจจะเลือกมาเน่แล้วกันครับอ่ะ สุดท้ายเด้งขึ้นมาแบบนี้ก็คือให้เราเนี่ยเลือกกัปตันทีมนะครับสำหรับลีก Starter ลีก Rookie ไม่มีการคิดคะแนนให้กับกัปตันทีมนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเลือกครับก็กด confirm เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นอ่ะนี่แบบนี้ครับเขียวๆแบบนี้คือเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ นี่สำหรับใน week นี้ครับเราเราส่งทีมแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอ การแข่งขันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วทางเกมก็จะนับคะแนนให้กับเรานะครับ เมื่อเราได้รางวัลเมื่อเราติดลำดับนะครับ เกมก็จะส่งรางวัลเข้ามาให้เรานะครับ ก็จะมาแจ้งเตือนตรงกระดิ่งนี้นะครับ ก็กดมาดูนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับ ผม ก็จะให้ดูรางวัลในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับ ถ้าหากว่าเผื่อใครอยากลงทุนนะครับผม นะครับ นี่นะครับเราสามารถเข้าไปดูรางวัลได้อ่านี่นะครับในระดับ Global All Star นะครับก็ Division ห้า นะครับ เราลองไปดู Division ห้า นะครับนี่ครับก็แบบนี้ครับก็จะได้การ์ด Star Limited แล้วก็พร้อมกับเงินรางวัลอีกนะครับ อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์นี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ ปัจจุบันเงินปอนด์ก็ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเรางงๆกับเงินปอนด์ก็สามารถไปตั้งค่าได้นะครับ ไปตั้งค่าได้ เดี๋ยวผมสอนตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับ การตั้งค่านะครับก็มาที่ account setting นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนครับ conversion ก็คือเปลี่ยนเงิน fiat เป็นเงิน fiat นะครับ currency ให้เปลี่ยนให้เป็นเงิน ยู เอส ดี นะครับ เท่านี้เองครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะเห็น เงินเป็น ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็จะดูง่ายหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ เรามาดูรางวัลของในระดับ Global All Star กันอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ เห็นไหมครับว่า เราได้รางวัลนี่นะครับ ดูที่ Division ห้า นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าเราได้รางวัลถึง สองร้อยสาม เหรียญนะครับ เป็นเงินก็ หกพัน บาทนะครับ แล้วก็ยังได้การ์ด Limited ระดับ Star อีกด้วยนะครับ เราสามารถนำไปขายได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ได้รางวัลเหมือนกันนะครับ ลดหลั่นกันไปนะครับ ลำดับอันดับที่ สี่ถึงหก เราก็จะได้เป็นการ์ด Limited ระดับ Star ซึ่งในระดับ Limited นี่นะครับ เป็นการ์ดสีเหลือง นะครับ สามารถขายได้แล้วนะครับ สามารถขายได้แล้วนะครับ ส่วนการ์ด common สีขาวยังขายไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องสีของการ์ด ดูอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไร กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ คลิปหน้าครับ ผมจะมาอธิบายย่อยรายละเอียดการ์ดให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ ผมจะนำเทคนิคดีๆในการเล่นเกม Sorare นะครับ และการหารายได้ออนไลน์มาแนะนำอยู่เรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ